สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุยกันในเรื่องของคุยทะลุจอวันนี้ครับ Live Facebook นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทุกวันศุกร์เราพยายามที่จะนำเรื่องราวดีๆที่นำเสนอนะครับเป็นสิ่งที่เราได้พูดคุยกับระดับปรมาจารย์ ของประเทศนะในเรื่องของข้อมูลที่ สนับสนุนเรื่องข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนแล้วก็แม่นยำมั่นใจได้ เรื่องของระบบซุปเปอร์ไฮเวย์ของจีนนั้นเป็นสิ่งที่อะไรที่น่าทึ่งมากสำหรับโลกวันนี้นะครับ ถ้าเทียบกับสหรัฐแล้วจีนพัฒนาประเทศเนี่ยเพียง สี่สิบ สี่สิบ ปี สามารถที่จะพัฒนาระบบประเทศพัฒนาระบบซุปเปอร์ไฮเวย์ไปเหนือชั้นกว่าสหรัฐ ถ้าเทียบตัวเลขเรื่องของระยะทาง โดยกิโลเมตรแล้วจีนมีระบบซุปเปอร์ไฮเวย์ยาวถึง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรทั่วประเทศ ขณะที่สหรัฐนั้นมีเพียง สี่หมื่นสองพัน ไมล์ก็ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตร นั่นคือเรียกว่า ประมาณครึ่งหนึ่งของจีน จีนแซงหน้าสหรัฐไปแล้วเท่าตัว นะครับนี่จะเห็นได้ว่าความขีดความสามารถของจีนนั้นไม่ได้เป็นสองรองใครเลย แม้แต่สหรัฐเองซึ่งเราเนี่ย ถ้าผมจำภาพเมื่อ ยี่สิบห้า ปีในอดีตเราไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ระบบซุปเปอร์ไฮเวย์ของสหรัฐนั้น มีสะพานซ้อนกัน สี่ห้า ชั้นเนี่ยแค่นั้นเราก็ตกตะลึงไปแล้วนะเพราะประเทศไทยในขณะนั้น แทบจะไม่มีระบบซุปเปอร์ไฮเวย์แบบนี้เลยนะ Interstate ระบบต่างๆหรือ Expressway ยังไม่มีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพอเราไปเจอสหรัฐในสภาพแบบนั้นเราก็ถือว่าเราตะลึง เราเหมือนเรามาจากประเทศที่ เรายังไม่พัฒนานะครับ ในขณะที่ระบบ terminal สนามบินของสหรัฐที่ลอสแอนเจลิสนั้น มีเป็นร้อยร้อย gate ขณะที่เมืองไทยตอนนั้นผมจำได้ว่า มีเพียงสี่ gate ที่เราสามารถวิ่งออกเดินทางไปต่างประเทศได้ นั่นก็เห็นได้ว่า ในขณะนั้นเราถือว่าสหรัฐเป็นยอด แต่มาวันนี้เนี่ยถ้าเรามาดูสถิติตัวเลขจริงๆ ของสหรัฐ เทียบกับจีนแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดไว้เนี่ย เส้นทาง by kilometers เนี่ยของสหรัฐนั้นเพียงครึ่งหนึ่งของจีนเท่านั้นก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน เทียบกับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรของจีน และยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าทึ่งวันนี้ผมได้เชิญแขกรับเชิญคุณพุทธิศักดิ์กิจเจริญวงศ์เข้ามาร่วมแจมในรายการ จะมาพูดคุยกันเรื่องของระบบไฮเวย์ของจีนเนี่ยนะครับว่า เขาทำได้อย่างไรที่ทำให้ทั่วโลกนั้นอึ้งแล้วก็ตะลึงไปหลายรอบนะครับ เอาละครับช่วงนี้ขอเชิญคุณพุทธิศักดิ์เข้ารายการครับสวัสดีครับคุณพุทธิศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเทพสิทธิ์ครับ
คุณครับร่วมรายการครับคุณพุทธิศักดิ์คิดยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องระบบไฮเวย์ของจีนซึ่งผมได้เกริ่นนำคุณผู้ชมไปแล้วนะ
ครับขอบพระคุณนะครับ
เรื่องของระบบไฮเวย์ของจีนที่ มีมากกว่าสหรัฐในขณะที่สหรัฐเปิดประเทศมาสองร้อยสามสิบปีใช้แนว ขีดความสามารถในการพัฒนาประเทศซึ่งตอนนั้นเราก็ถือว่าสหรัฐยิ่งใหญ่มาก แต่ตอนนี้จีนมาทำได้ภายในสี่สิบปีเปิดประเทศเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะเทียบ economy of speed เนี่ยจีนเร็วกว่าสหรัฐถึงหกเท่า หก สี่ ยี่สิบสี่นะประมาณนั้นนะ คุณบริษัทมองยังไงในเรื่องของขีดความสามารถของประเทศจีนขณะนี้ในเรื่องของ วันนี้เราจะพูดเฉพาะเรื่องระบบไฮเวย์นะครับ
ครับ ก็เอ่อเนื่องด้วยเราเป็นก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าประเทศจีนเนี่ย เอ่อในอดีตเนี่ยเมื่อประมาณสักสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็น factory ของของโลกก็ว่าได้นะครับ หลายๆโรงงานไม่ว่าจะเป็นทั่วทางยุโรปหรือว่าทางเอเชียหลายๆประเทศเริ่มไปตั้งโรงงานที่ประเทศจีนนะครับดังนั้นในในความหมายคืออะไร ในความหมายคือเรื่องของ knowledge ต่างๆ ในด้านของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปทางเยอรมันทางสหรัฐอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ถูก มีการเรียนรู้จากประชาชนจีนจากประชากรจีนจากโรงงานจีนจนวันหนึ่งครับเทคโนโลยีนี้ได้ถูกพัฒนาด้วยตัวเขาเองแล้วก็ เป็นที่สามารถ สามารถสร้างอภิมหาโปรเจกต์ได้รวดเร็วในในระยะเวลารวดเร็วได้ขนาดนี้ครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบการปกครองเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าประเทศจีนเนี่ย เรามีปกครองที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยโดยตรงนะฮะที่เราต้องยอมรับในความหมายก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ของประชาชนครับตลอด ห้าสิบ ปี อยู่ในมือของรัฐบาลดังนั้นในเมื่อมีเงินมีเทคโนโลยีมี knowledge อะไรต่างๆเรื่องการเนรมิต พวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนครับ
อันนั้นก็เป็นประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งเนื่องจากจีนเป็นระบบคอมมิวนิสต์แต่ภายใต้สองระบบสำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะ ก็เป็นที่ที่ เป็นสิ่งที่เรามองเห็นกันว่าทำไมจีนก็ถือพัฒนาประเทศได้รวดเร็วขนาดนี้ซึ่งจะไม่มีเรื่องของฝ่ายค้านหรือพวกที่ออกมา โวยวายตามท้องถนนนะครับเรียกว่า
ครับ
ไม่ให้รัฐบาลทำนู่นทำนี่ซึ่งรัฐบาลจีนเนี่ยอันนี้เขามี มาตรการที่เด็ดขาดและทำให้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดินหน้าไปได้ไปได้อย่างเรียกว่าราบรื่นไม่มีอุปสรรคไม่มีใครออกมาค้านวุ่นวายแต่สิ่งที่เขา สิ่งที่เรามองสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า จีนเขาทำให้คนประชาชนของประเทศเนี่ยมีความสุข เพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นไม่ใช่เพื่อตนเอง หรือเพื่อพวกพ้อง สิ่งที่ประชาชนทำนั้นได้ ผลประโยชน์ตกกับประชาชนทั้งประเทศอันนี้คือสิ่งที่ว่า ตอกย้ำว่าทำไมจีนถึงทำงานอะไรได้อย่างประสบความสำเร็จแม้แต่แม้แม้จะอยู่ภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์ก็ตามแต่เขาก็มีระบบในการที่จะส่งเสริมทุนต่างๆทุนนิยมต่างๆก็เข้ามาเหมือนกันในระบบธุรกิจเศรษฐกิจของเขาก็ระบบทุนนิยมหรือที่เราเรียกว่าถึงสองระบบแต่ระบบปกครองเขายังเป็นระบบคอมมิวนิสต์ที่ไม่มีใครเข้ามาแย้งมีใครมาคัดค้านหรือสกัดขาหรือสกัดดาวรุ่งทั้งหลายทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นมันถดถอยหรือไม่ไปไหนอันนี้คือจุดแข็งของจีนนะครับ สิ่งแต่ว่าสิ่งที่ผลสัมฤทธิ์ที่ออกมาที่ประชาชนสามารถประจักษ์ด้วยสายตานั่นคือว่า
ครับ
ผลงานของรัฐบาลจีนทุกยุคทุกสมัยนั้น ทำให้คนประชาชนจีนนั้นมีความสุขเพราะเขาได้รับประโยชน์ทั้งหมดนะนี่ผมจะบอกว่าผลประโยชน์ตกกับชาติเพราะฉะนั้นความร่วมมือสิ่งที่จะคัดค้านแม้ว่าเขาจะอยู่ในคอมมิวนิสต์ system ก็ตามว่าเขาไม่มาคัดค้านแต่ว่าคนที่อยู่ในระบบนั้นเขามีความสุขเขามีความสุขในเรื่องของฐานะทางการเงินเงินตรงกระเป๋า สามารถที่จะจับใช้สอยได้แล้วประเทศสร้างพัฒนาจนขนาดที่เราเห็นว่าตะวันตกตะลึงไปแล้วหลายๆเรื่องแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของระบบไฮเวย์นะคุณบริษัท ระบบไฮเวย์ของจีนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็น
ครับ
longest bridge crossing หรือ crossing ocean ข้ามระหว่าง มาเก๊าจูไห่ฮ่องกงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทั่วโลกตะลึง มีครั้งหนึ่งที่สหรัฐพยายามที่จะทำสะพานเชื่อม阿拉斯กา แต่ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สำเร็จล้มเหลวอยู่ นะ ซึ่งลักษณะเดียวกันที่ข้ามมหาสมุทรนะครับก็ต้องไปดูว่าทำไมสหรัฐทำไม่ได้แต่จีนทำได้ และอีกเส้นทางที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ที่เผยแพร่คลิปไปทั่วโลก ก็คือเส้นทางเชื่อมจีนตอนใต้กับพม่าและลาว ยาวถึงสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรถ้าเราฟังความยาวซุปเปอร์ไฮเวย์แค่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรไม่ใช่เรื่องประหลาดไม่ใช่เรื่องที่อัศจรรย์เลยแต่ถ้าเราไปดูภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้ ภาพที่ข้ามภูเขาที่สลับซับซ้อนภายใต้อุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับมีหน้าผาเยอะแยะไปหมดแต่เขาสามารถเชื่อม เส้นทางทั้งหมดนี้ให้มาอยู่ในบนเส้นทางสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนั้น เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยจีนนั้นมี expertise ที่เรียกว่า ล้ำเลิศล้ำยอดสุดยอด สามารถที่จะเจาะอุโมงค์แล้วก็ไม่ต้องมาตัด เส้นทางตามไหล่เขา ซึ่งอันตรายแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายมากกว่าเยอะแล้วก็กินเวลามากกว่ามากในการเดินทางเพราะฉะนั้น ผมเลยอยากจะคุณพุทธศักดิ์คิดยังไงว่าผมโยนคำถามอันนี้นิดนึงว่า ผมอยากจะนำเสนอรัฐบาล ทุกรัฐบาล ควรที่จะคิดถึงการเจาะอุโมงค์ได้แล้ว เหนือกว่าที่จะรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนน เพราะว่าการเจาะอุโมงค์ที่เราเห็นนะจีนมีถึงหมื่นอุโมงค์ปัจจุบันนะแล้วถามว่า อุโมงค์ให้ประโยชน์อะไรกับระบบขนส่งทางบก ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยและประหยัดเวลาคุ้มค่านะครับ คุณพุทธิศักดิ์มองเรื่องนี้
ครับใช่ครับก็ครับก็ขออนุญาตเสริมคุณเทพสิทธิ์นะครับก็เห็นด้วยทุกประเด็นเลยที่คุณเทพสิทธิ์ได้พูดถึงเกี่ยวกับ
อย่างไรครับ
การสร้างถนน ทะลุกำแพงนะครับจริงๆเรื่องของการสร้างถนนในรูปแบบอย่างนี้ ที่ผมเห็นในอดีตนะครับก็คือที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็คือการเจาะอุโมงค์นะเจาะอุโมงค์
การเจาะอุโมงค์ใช่ครับเพราะว่าการที่จะสร้างถนนอ้อมอุโมงค์อย่างที่คุณเทพสิทธิ์ว่าครับคือจะต้องเสียทั้งงบประมาณเสียทั้งค่าใช้จ่ายนะครับสู้
ครับ
ใช้ใช้รถเจาะอุโมงค์เลยมันก็จะทำให้ระยะทางมันสั้นลงแล้วก็ปลอดภัยอย่างที่คุณ
ครับ
เทพสิทธิ์ว่าคือมันจะวิ่งทางตรงอย่างเดียวแทนที่จะต้องไปวิ่งโค้งอ้อมเขาอันนี้วิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับ
มันจะดีกว่าไหมที่ผมตั้งประเด็นว่ามันจะดีกว่าไหมที่การที่จะมานั่งรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วก็มาเก็บสถิติว่าอุบัติเหตุปีนี้เท่าไหร่โดยเฉพาะในช่วงลองวิกเอนด์น่ะ
แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมา
ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ต่างๆเนี่ยนะ มันจะดีกว่าไหมที่จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาคิดที่จะ
ครับ
สร้างกรอบความร่วมมือกับจีนแล้วก็เจาะอุโมงค์ให้มันทั่วประเทศไปเลยต่อไปนี้ เลิกคิดสักทีว่าการสร้างถนนเลาะไหลทางเลาะไหลเขานั้น
ครับ
มีทั้งอันตรายทั้งหวาดเสียวแล้วก็ ต้องมานั่งเก็บสถิติเรื่องอุบัติเหตุกันรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนแต่ถ้าเจาะอุโมงค์ได้แบบจีนเนี่ยขอความร่วมมือกับเขาเนี่ย ผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดแทบจะหมดไปเลยครับ
ใช่ครับมีความเห็นเดียวกับคุณเทพสิทธิ์ครับแล้วก็เชื่อว่าเทคโนโลยีนี้ จะเข้ามาสู่ในประเทศไทยในระยะเวลาอันใกล้ครับคือในอดีตเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องของรถเจาะ ภูเขาเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีนี้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของข้อ จำนวนจำกัดของเครื่องยนต์ของ machine ที่ว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเชื่อว่าปัญหานี้น่าจะหมดไปละแล้วก็คิดว่าในเมืองไทยเร็วๆนี้ครับน่าจะมีถนนลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเห็นด้วยครับเห็นด้วยที่รัฐบาลมามองเห็นในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการสร้างถนนในรูปแบบนี้ครับปลอดภัยจริงๆครับเพราะว่าวิ่งตรงอย่างเดียวไม่ต้องมีโค้งจะไม่มีข่าวแหกโค้งหรือว่าอุบัติเหตุตกเขาอะไรพวกนี้เพราะว่าตรงนี้ปลอดภัยจริงๆครับ
ครับ อืม และที่น่าหวาดเสียวมากสุดคือพวกรถทัวร์ต่างๆที่สูงสองชั้นเนี่ยอันเนี้ย ผมว่าคนนั่งในหวาดเสียวมากนะการเลาะไหลเขาเนี่ยกลัวจะล้มไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับได้ใช่ครับเพราะว่าด้วยความเร็วไม่สัมพันธ์ก็มีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุได้จริงๆการสร้างถนนรูปแบบนี้น่าจะเกิดขึ้น นานนานแล้วนะฮะแต่ว่าโอเคอาจจะเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีและข้อข้อจำกัดในเรื่องของเอ่อเอ่อเครื่องยนต์หรือว่าตัว machine มันนะครับ
ครับคุณวิศักดิ์ครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเราคุยกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะ
ครับ
และคุณผู้ชมครับที่ติดตามรายการอยู่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วส่งข้อมูลมาสิ่งที่คำถามที่คุณผู้ชมยังมี
ได้ครับผม
คาใจหรืออยากจะให้เราไปค้นพบค้นหานั้นเราพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้เกิดกับประโยชน์กับผู้ชมเพราะนี่คือช่องที่ให้สาระจริงๆกับคุยทะลุจอครับวันนี้ผมเทพสิทธิ์ลาไปพร้อมกับแขกรับเชิญคุณพุทธิศักดิ์กิจเจริญวงศ์นะครับติดตามเราได้นะครับทุกคนสุขครับ
ครับผม
ทาง Facebook Live เนี่ยแหละครับเอาละครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ